ว่างได้แค่ไหนนะคนเรานี่ ถ้าไม่ว่างก็ วุ่นวายนะ ว่างแล้วเปลี่ยน ว่างแล้วเปลี่ยนคนเราถ้าวุ่นวายและสับสน เมื่อวุ่นวายและสับสนก็จะเป็นทุกข์ ถ้าเราว่างแล้วเปลี่ยนนะมันก็มีความสุข ฉะนั้นคนเราก็เลย ต้องทำตัวให้ว่างบ้างทำใจให้ว่าง ทำอารมณ์ให้ว่างทำความรู้สึกให้ว่างบ้าง นะเพราะว่าไม่อย่างนั้นแล้วมันไม่ค่อยมีความสุขอารมณ์ความสุขจิตใจที่มีความสุขความคิดที่มีความสุขมันไม่ค่อยเกิดขึ้น ก็เลยต้องทำใจให้ว่าง นะทำตัวให้ว่างด้วยทำชีวิตให้ว่างด้วย เพราะว่าว่างแล้วมันจะเปลี่ยนนะชีวิตก็จะเปลี่ยนเป็นทางที่ดีขึ้นการงานการเรียน ความรักสุขภาพการเดินทางชะตาชีวิตอะไรจะดีขึ้นหมดเลย แต่ถ้าวุ่นวายแล้วสับสนนี่การเรียนการงานชีวิตความรักสุขภาพการเดินทางชะตาชีวิตหรือว่าการเงินเนี่ย ก็จะตกต่ำ เพราะว่ามันวุ่นวายในบ้านเมืองวุ่นวายในจิตใจวุ่นวายในครอบครัววุ่นวายในชีวิตรัก วุ่นวายในการศึกษา วุ่นวายในการงาน แล้วมันก็จะ ตกต่ำไปเรื่อย ก็เราก็สังเกตได้ว่าชีวิตคนเราจะตกต่ำหรือว่าดีขึ้นสูงขึ้นก็อยู่ที่ว่า วันๆ แต่ละวันแต่ละวัยแต่ละช่วงของชีวิตเนี่ยเราวุ่นวาย สับสนหรือว่าเราว่างแล้ว เกิดความเปลี่ยนแปลงขึ้นในชีวิต เช่นถ้าเรา ไม่ว่างมีหลายใจหลายอารมณ์หลายความรู้สึก หลายความนึกคิดมันก็จะวุ่นวาย ทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอันจะเรียนก็ไม่รู้เรื่องทำงานก็ไม่ได้ผล นะหาเงินก็ไม่ได้ใช้ชีวิตก็ไม่เป็น นะมีชีวิตอยู่ก็ลำบาก อันนั้นเพราะเราไม่ค่อยว่างนะไปติดอบายมุขบ้าง ไปติด สตรีติดผู้ชายบ้างติดเที่ยวติดเล่นบ้างติดกินบ้างติดแต่ประดับตกแต่งบ้าง มันก็เลยไม่ว่างมันก็เลยวุ่นวาย ก็ว่างแล้วจะเปลี่ยนว่างแล้วก็เปลี่ยน ว่างแล้วเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงชีวิตในทางที่ดีขึ้นพฤติกรรมที่ดีขึ้นอารมณ์ดีขึ้นใจเย็นขึ้นมีชีวิตที่ดีขึ้นความรู้สึก จิตใจมันสูงขึ้นไม่ตกต่ำไม่หมกมุ่นกับกามารมณ์ หรือว่าเรื่องโสมมของชีวิต ฉะนั้นก็ให้ทุกคนเนี่ย ว่างและเปลี่ยน นะ เพราะว่าถ้าเราว่างแล้วไม่เปลี่ยนเนี่ยมันจะวุ่นวายและสับสนชีวิตคนเราต้องการ ไม่ต้องการความสับสนต้องการความสุขสงบ ซึ่งในสังคมทุกวันนี้คนเยอะขึ้นการงานมันเยอะขึ้นนะทุกอย่างมันต้องใช้เงินมากขึ้นต้องใช้ชีวิตระมัดระวังขึ้นต้องมีสติมากขึ้นในการจับจ่ายใช้สอย การกินการเที่ยวก็ต้องประหยัด เราจะเอาแต่หรูหราฟุ่มเฟือยหรือว่าใช้ชีวิตอย่างสุรุ่ยสุร่ายใช้ชีวิตอย่างเมามันไม่ได้ เพราะว่าทุกวันนี้ถ้าเราประมาทพลาดพลั้งหรือว่าเผลอไปอาจจะเสียตัวเสียตังค์เสียเวลา นะไม่ว่าการเรียน ติดศูนย์ติดรอ หรือว่าการงานต้องปรับ เปลี่ยนอยู่เรื่อยไม่ได้บรรลุจุดหมายวัตถุประสงค์สักทีหนึ่ง หรือความรักต้องเปลี่ยนคนรักอยู่เรื่อยเปลี่ยนที่อยู่เปลี่ยน มันเปลี่ยนไม่จบไม่สิ้นน่ะเปลี่ยนเพื่อนเปลี่ยน คนรักเปลี่ยนความเป็นอยู่ อะไรที่เปลี่ยนโดยที่มันไม่ได้พร้อมที่จะเปลี่ยนเนี่ยหรือว่าเปลี่ยนแล้วไม่ดีเนี่ย สาเหตุก็มาจากที่มันวุ่นวายและเปลี่ยน นะวุ่นวายสับสน แต่ถ้าเราว่างสงบเย็น แล้วมันจะเปลี่ยนของมันเอง อะไรอะไรก็ดีขึ้น ความไว้วางใจความเชื่อใจความมั่นใจในความดีในความถูกต้องเหมาะสมในการใช้ชีวิตในการเรียนในการงานในการครองคู่ มันก็จะดีขึ้นแต่ถ้าเราทำให้ชีวิตน่ากลัวนะชีวิตคู่แล้วกลัวแล้วหวาดระแวงแล้วก็จะมีความทุกข์ไม่มีความสุขก็ต้องแตกแยก แยกย้ายกันไปหรือว่าชีวิตการงาน มีแต่ความไม่เชื่อใจไม่ไว้วางใจ ไม่สนใจหรือว่าไม่ ใส่ใจในการงานและไม่มีสมาธิในการงานนั่นเอง ก็จะไม่รักษางานไม่ได้ หรือว่าการเรียนถ้าเราเกียจคร้านเบื่อหน่ายการเรียน เกียจคร้านเอาแต่กินแต่เที่ยวเอาแต่กามารมณ์ก็จะเรียนไม่รู้เรื่องก็เสียการเรียน ชีวิตเราจะเสียหรือจะได้มันก็อยู่ที่พฤติกรรมนิสัยอารมณ์และความรู้สึกของเราก็คือหมายความว่าสติปัญญาสมาธิและศีลธรรม ฉะนั้นให้เราทุกคนเนี่ยไตร่ตรองพิจารณาดีๆว่า เราควรจะมีชีวิตที่ว่างและเกิดความสุขในการเรียนในการงานในการครองคู่ของชีวิต หรือการดำรงชีวิตอยู่ แต่ถ้าเราไม่ใคร่ครวญพิจารณาดีๆเราก็จะสับสนและวุ่นวายกับชีวิตมาก เพราะว่าอะไรๆมันก็ ฝืดเคืองไปหมดหรือว่า ขุ่นเคืองหรือว่าแค้นเคืองไปหมดแทนที่จะราบรื่นนะ ฉะนั้นเราก็เลยสงบสงบมันจะได้ราบรื่น นะ เมื่อเราสงบว่างสว่างดีแล้วอะไรมันก็ราบรื่นไม่ติดขัดเปลี่ยนแปลงเป็นทางที่ดีได้เปลี่ยนแปลงได้อยู่เสมอ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงได้เนี่ยเหมือนกับว่าเราสามารถทำให้มันดีขึ้นกว่าเดิมได้ ไม่ต้องมากังวลวิตก ห่วงว่าชีวิตเราจะเอายังไงดีจะทำยังไงดี ทุกอย่างดีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราอย่ามั่ว อย่าใช้ชีวิตแบบมั่วซั่วหรือว่าใช้ชีวิตแบบ ไปเรื่อยนะต้องมีหลัก ยึดทางจิตใจยึดเหนี่ยวทางจิตใจคือที่พึ่งคือความสุขสงบสว่างว่าง ไม่วุ่นวายหรือฟุ้งซ่านหรือเครียด ที่พึ่งภายนอกเราจะได้มาจากภายใน ถ้าภายในเสียภายนอกก็พลอย สูญเสียไปด้วย ฉะนั้น ให้เรามองให้ลึกตรองให้เห็นความเป็นจริงว่าที่ผ่านมาทุกคนเนี่ยเป็นซะเองเสียอารมณ์เสียความรู้สึกเสียสมาธิขาดสติหมดปัญญาไปเอง หรือว่า ไม่สว่างเลยหาหนทางออกหาทางแก้ไขไม่ได้ อันนี้โทษใครไม่ได้เพราะว่าเราแต่ละคนนั้น ขาดสติเสียสมาธิหรือว่าไม่สงบ ปัญญาไม่เกิด หรือว่าใช้สติจนหมดสติใช้สมาธิจนเสียหมดสมาธิใช้ปัญญาจนหมดปัญญาอันนั้นก็เพราะว่าไปหมกมุ่นกับกามารมณ์ตั้งเอากับ วัตถุหรือว่ากับคนเกินไปเป็นเหตุให้เป็นคน ไม่สงบสุขมีชีวิตที่ ไม่ปลอดภัยชีวิตที่ไม่อบอุ่นมีชีวิตที่ขาดขาดหายหาย มีชีวิตที่ไม่ปกติสุขชีวิตที่ไม่เหมือน เป็นธรรมดามัน ชีวิตที่วิปริตไปอันนั้นก็เกิดจากการที่ทุกคนไปตั้งเอาและผิดหวังและไม่ได้ดั่งใจและสูญเสีย หรือว่าไปฝืนใจฝืนอารมณ์ฝืนความรู้สึกฝืนพฤติกรรมของตัวเองและผู้อื่น มันไม่เป็นธรรมชาติไม่เป็นธรรมดา ฉะนั้น ให้เราทุกคนเนี่ยมองเห็นความเป็นธรรมชาติธรรมดาบ้าง เพราะว่าทุกอย่างแหละถ้าเรา เข้าใจผิดตัดสินใจผิดมันเปลี่ยนแปลงด้วยความว่างความสงบ แต่ถ้าเราผิดเข้าใจผิดคิดผิดพูดผิดผิดแล้วเรา มีแต่ความวุ่นวายสับสน ยิ่งเปลี่ยนแปลงก็ยิ่ง เกิดเรื่องเกิดปัญหาไม่จบไม่สิ้นแก้ไขไม่ได้แก้ไขได้ความยากลำบากและเสียเวลานาน เนิ่นนานเกินไป แต่ถ้าหากเราสงบใจเย็นนิ่งการตัดสินใจการเปลี่ยนแปลงอะไรก็เด็ดขาดฉับพลันและได้ผล ฉะนั้นให้เราทุกคนเนี่ยว่างและเปลี่ยนสงบและเปลี่ยนนิ่งและเปลี่ยน นะอย่าได้วุ่นวายอย่าได้สับสนอย่าได้คึกคะนองและเปลี่ยนแปลงชีวิตไม่อย่างนั้นแล้วมันจะอันตราย ฉะนั้นทุกคน อยู่เย็นเป็นสุข มันจะได้มีชีวิตที่ไม่ต้องเบียดเบียน กำลังกายกำลังทรัพย์กำลังเป็นสติปัญญากำลังศรัทธาของตัวเองและผู้อื่น นะให้มีความสุขสงบร่มเย็น ใช้ชีวิตแต่ละวันแต่ละวัยให้ปลอดภัยแล้วก็ ไม่ประมาท นะให้ทุกคน ว่างและเปลี่ยน อย่าได้วุ่นวายและสับสนนะสุขังเสติ